มาค่ะตอนนี้เรามาถึงที่จอดเรือ เรือรบประแสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน อ่าเดี๋ยวตามมานะคะ ค่ะนี่เราถ่ายภาพจากข้างบนนะคะ ตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงนะคะทำให้เป็นที่สถานท่องที่ท่องเที่ยว บริเวณนี้อยู่จะอยู่ใกล้กับปากน้ำประแสเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะคะของจังหวัดระยองค่ะ ข้างๆก็จะมีที่ขายอาหาร อันนี้เป็นชั้นบนนะคะ ชั้นที่สองเขาก็จะวางจัดวางอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ เรือลำนี้เคยใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็มาใช้ในสงครามเกาหลี นะก็จะวางเครื่องอุปกรณ์ไว้ให้ผู้คนนะคะได้ขึ้นไปชมได้ค่ะ ชมฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ นะคะ นี่เราถ่ายภาพจากมุมสูงมานี่ถ่ายความยาวของเรือรบหลวงประแสนี่เราอยู่ชั้นที่สองนะคะ อ่าเรามาทดลอง อขยับปืนหรือกล้องนี่นะฮะ ส่องไปทั่วๆนะฮะ ส่องไป สนุกสนานดีค่ะ